สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์เดี๋ยวมารีวิวนะครับวันนี้เป็นปากฮอร์น SA นะครับตัวนี้ก็เยอะแยะเลยในร้านเรานะครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับฮอร์น SA นะครับเดี๋ยวเรามา รีวิวกันนะครับว่าตูดแบบไหนนะครับราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการลงจากรถอยู่นะฮะอันนี้ก็ช่วงสงกรานต์งานก็แน่นเลยนะครับนี่ครับเยอะแยะมากมายเลยสำหรับฮอร์น SA นะครับก็เดี๋ยวลองมาชมกันนะครับว่าแบบไหนติดตามชมครับผมเดี๋ยวเรียงให้ ขอเรียงแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่า SA นะครับโหดและแรงขนาดไหนนะครับผม นี้ก็พร้อมเรียบร้อยนะครับสำหรับการที่จะรีวิวนะฮะแต่ละรุ่นแต่ละราคานะครับของ SA นะเราเป็นตัวแทนจำหน่าย SA นะครับจะจำหน่ายได้ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงฮอนปากแต่ปากกระโถนปากเดี่ยวตูดทุกยี่ห้อนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถรีวิวได้ทั้งหมดจริงๆนะครับเยอะมากนะครับเรารีวิวก็รุ่นหลักๆรุ่นย่อยถึงรุ่นท็อปกันเลยทีเดียวนะครับปากฮอนนะอันนี้จะรีวิวเน้นเป็นปากกระโถนเลยนะฮะปากกระโถนหมายความว่าไงก็คือเป็นปากป้องใหญ่แบบนี้นะฮะกลวยใหญ่ๆแบบนี้คือปากกระโถนนะฮะเราก็จะรีวิว เน้นตั้งแต่ปากกระโถนนะปากกระโถนมีปากแบบไหนบ้างมีขนาด21นิ้วและ24นิ้วนะสังเกตดีๆนะข้างบนนี้21ข้างล่าง24นะฮะจำไว้แบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ราคาปากก่อนแล้วอยากจะใส่ตูดอะไรก็ว่ากันไปตามที่ลูกค้าชอบนะครับปากมี21กับ24นะฮะปากจะมีตั้งแต่ ตูดธรรมดาก็คือคอนิ้วครึ่งนะครับคอนิ้วครึ่งหมายถึงอะไรนะครับก็คือดอกกิฟดอกอบอ้อมนะครับทั่วไปนะครับเป็นคอเล็กทั่วไปนะครับคือปากธรรมดานะครับเดี๋ยวจะพามาดูอันนี้คือปากธรรมดานะครับคือฮอนที่มีทั่วไปตามท้องตลาดนะครับส่วนปากใหญ่จะเป็นแบบไหนปากใหญ่ของ SA ก็จะมีของ2รุ่นด้วยกันรุ่น2นิ้วนะรุ่นคอ2นิ้วนะครับกับรุ่นคอ1นิ้วเฮ้ย คอ2นิ้วครึ่งนะครับท็อปสุดจะเป็น850ที่ผมรีวิวขายบ่อยๆนะครับประมาณนี้นะฮะก็ เริ่มจากตัวนี้ก่อนตัวนี้คอ4นิ้วนะฮะ คอ1นิ้ว4ตูดนะฮะ4ตูดคอเล็กนะครับตัวนี้นะฮะปากเปล่า21นิ้วนะอยู่ราคา 5,600 บาทนะครับปาก21นิ้วนะฮะ 5,600 บาทจุดสังเกตคอเล็กคอใหญ่คือกลวยนะฮะกลวยสีขาวจะเป็นคอเล็ก4ตูดนะครับกลวยสีดำจะเป็นคอใหญ่ตูดเดียวนะฮะคอใหญ่ตูดเดียวนะฮะก็ จะพุ่งจะแรงกว่าแล้วก็ประหยัดในการแท่นขับนะครับเพราะว่ามันมีปากและตูดนะครับประมาณนี้นะครับรายละเอียดก็ ถ้าคอเล็กเนี่ยครับปาก21นิ้วเป็นแบบนี้นะฮะปากเปล่า 5,600 บาทนะครับสินค้าไม่รวมค่าจัดส่งนะครับหรือใครจะเอา4ตูดแบบนี้นะครับคอเล็กนะครับแต่เอาปาก24ก็ปากละ 6,000 บาทอันนี้ผมจะแจ้งราคาย่อยๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องตูดเดี๋ยวมาดูกันอีกทีเรื่องตูดเรามีเรียงให้เป็นตับอยู่แล้วนะต่อมาเป็นคอใหญ่นะ คอใหญ่จะเป็นกลวยสีดำนะคอใหญ่จะเป็นกลวยสีดำมีทั้ง21นิ้วและ24นิ้วนะดูให้ดีๆนะฮะ ราคาจะเท่ากันนะฮะสำหรับปากเปล่านะฮะสำหรับปากเปล่านะปากเปล่านะฮะ กลวยดำนะฮะจะมี2รุ่นอีกนะครับรุ่นเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวพามาดูนะฮะรุ่นที่เริ่มต้นนะปาก21นิ้วเหมือนกันจะเป็น ฝาครอบนะจะแตกต่างที่ฝาครอบเล็กกับฝาครอบใหญ่นะนี่ครับฝาครอบเล็กกับฝาครอบใหญ่นะเราต้องดูจุดแตกต่างนะฮะรุ่นฝาครอบเล็กจะถูกกว่านะครับใส่ได้ตูดเดียวเหมือนกันนะครับใส่ได้1ตูดแบบนี้เหมือนกันคอเล็กคอใหญ่ใส่ได้เหมือนกันนะฮะตัวท็อปก็ใส่ได้เหมือนกันแต่ว่าปากเล็กปากฝาครอบนะครับมันเล็กมันใหญ่ไม่เท่ากันนะใครอยากได้ใหญ่ๆอลังการก็เอาตูดใหญ่ราคาก็จะแพงกว่านะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นฝาครอบเล็กนะครับปากเปล่าอยู่ 4,500 นะครับปากเปล่าอยู่ 4,500 นะครับราคาก็จะถูกกว่าไอ้4ทางนะครับ4ทางมันจะแพงกว่านะครับ ปากตูดเล็กนะฮะ 4,500 บาทสำหรับ21นิ้วนะอันนี้ปากเปล่าก่อนนะฮะแล้วก็ถ้าเป็น24นะ เป็น ครอบเล็กนะครับก็จะอยู่ปากละ 5,000 บาทนะครับก็จะถูกกว่านะครับส่วนใครเอาครอบใหญ่นะฮะ ครอบใหญ่ราคา21นิ้วอยู่ 5,000 บาทนะครับเห็นไหมครับข้อแตกต่างครอบใหญ่ 5,000 ครอบเล็ก 4,500 แตกต่างกัน500 บาทส่วนถ้าเป็นครอบใหญ่24นิ้วก็อยู่ 5,600 บาทก็จะแตกต่างกันประมาณ600 500ถึง600 บาทนะครับก็เสียงเดียวกันนะครับเพราะว่าปากเหมือนกันแต่แค่ว่าแตกต่างที่ตูดเล็กตูดใหญ่กันนั่นเองนะครับตูดใหญ่นะครับค่าเหล็กค่าอะไรมันก็แพงขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆได้ราคาปากไปแล้วอยู่ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 กว่าบาทนะครับ 4,500 ถึง 5,000 นะครับประมาณนั้นนะก็มาดูตูดนะก็เริ่มที่คอเล็กก่อนคอเล็กจะใส่ได้4ตูดนะฮะ จะเป็นรุ่น150วัตต์นี่ครับคอเล็กนะครับคอเล็ก150วัตต์ใส่4ตูดก็ ตูดละ 1,000 บาทนะครับ4ตูด 4,000 นะ 4,000 เอามาใส่กับปาก 5,600 ก็จะจบอยู่ประมาณ 9,600 อันนี้สำหรับคอเล็กนะฮะคอเล็ก4ตูดนะฮะใครชอบแบบ4ตูดนะครับเสียง4ตูดเสียงแบบใหญ่ๆรวมกันก็เอาเล่นคอเล็กไปนะครับก็ 9,000 กว่าบาทก็ได้4ตูดแล้วแล้วก็ได้ต่อ1ปากนะครับแล้วก็ได้ปาก21นิ้วส่วนถ้าเอาปาก24ก็จะจบอยู่ประมาณเท่าไหร่อะปาก 6,000 ตูด 4,000 หมื่นพอดีนะใครเอาปาก24นิ้วใส่ตูดคอเล็กเริ่มต้นจบอยู่ประมาณ 10,000อ่ะจบคอเล็กไปแล้วต่อไปคอ2นิ้ว คอ2นิ้วนี่ครับตัวเริ่มต้นเลย200วัตต์300วัตต์500วัตต์550 850ท็อปสุดนะเดี๋ยวเรามาอธิบายตัวนี้ก่อน นี่ครับคอ2นิ้วนะ ดูนะ ความแตกต่างของคอนะฮะคอ2นิ้วคือคอใหญ่นะคอใหญ่ตัวนี้นะฮะเริ่มต้นที่ตัวละ 1,500 บาทนะครับ 1,500 นะครับบวกกับสมมุติเอาตูดตัวนี้นะเอาตูดเอาปาก 4,500 ตูด 1,500 บวกปาก 4,500 ก็จะจบอยู่แค่ประมาณ 6,000 นะครับก็ได้1ปากแล้วคู่หนึ่งก็ 12,000 เองนะครับสำหรับตูดเริ่มต้นนะหรือใครจะขยับมาเป็นรุ่น300รุ่น300ก็เพิ่มเงินอีกประมาณ500บาทนะครับ500บาทก็คือตูดตัวนี้1,200 2,000 ปาก 4,500 ก็จะเริ่มที่ 6,500 สำหรับรุ่นครอบเล็กนะครับประมาณนี้หรือใครจะใส่550 วัตต์ก็ได้550 วัตต์ก็ 2,000 2,900 ปาก 4,500 ก็จะจบอยู่ 7,000 กว่าบาทนะฮะ 7,000 กว่าบาทหรือใครจะเอาท็อปสุดไปเลยนะครับที่เราเล่นดังๆขายดีๆก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ850นะครับคอใหญ่แบบท็อปสุดเลยนะท็อปสุดก็จะจบอยู่กับปาก ปากอะไรปากตูดเล็กนะครับท็อปสุด 3,900 นะครับตูดปาก 4,500 ก็จะจบอยู่ประมาณ 8,400 นะคอใหญ่เนี่ยจบตูดเล็ก 8,400 จบตูดใหญ่ นะครับจุดฝาครอบใหญ่จบ 8,900 นะครับก็แล้วแต่ชอบเลยแต่ผมแนะนำเลนสุดท็อปสุดนะครับใครถามเราก็บอกว่าของเราท็อปสุดแล้วนะครับก็ไม่มีใครสามารถจะเยอะกว่าเราได้แล้วถ้าเล่น 850 ณตอนนี้นะฮะณตอนปัจจุบันนี้นะฮะก็ 850 ถ้าใส่กับ ครอบเล็กนะครับอยู่ 8,400 ใส่กับครอบใหญ่อยู่ 8,900 ใส่กับ 24 นิ้วนะครับ 9,500 นะครับสำหรับ 850 นะครับท็อปสุดส่วนใครจะใส่ 550 ก็จะถูกลงไป 1,100 ตามที่แจ้งไปนะครับก็จะเหลือ 7,400 7,900 นะครับแล้วก็จะเหลือ 8,000 กว่านะครับก็จะไล่ลงไปหรือจะใส่แค่300 วัตต์นะ300 วัตต์กับ 200 วัตต์จะแตกต่างที่แม่เหล็กนะฮะแม่เหล็กก้อนเดียวกับ 2 ก้อนนะใส่ 300 วัตต์ก็ถูกลงไปนะอันนี้เราชอบแบบไหนเราจัดได้แบบนั้นนะฮะใครไม่เข้าใจก็โทรมาตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์มาสอบถามหรือว่าจะแชททางเพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะร้านอยู่ถนนมาลัยแมนนะฮะขาเข้าเมืองนครปฐมนะอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะสี่แยกไฟแดงวัดวังตะกูนะฮะรถผ่านไปตลอดนะอยู่ติดกับร้านยางนะฮะถ้ามานะครับร้านยางจะบังนิดนึงนะฮะสังเกตดีๆนะร้านยางจะบังนะฮะก็เห็นร้านยางก็จอดได้เลยนะครับจะมีป้ายอยู่อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับใครชอบ SA แนวไหนลองโทรมาสอบถามนะครับว่าสมมุติว่า อยากได้ปากแบบนี้อยากได้ตูดแบบนี้เราโทรมาหากันนะครับแล้วก็ราคานะครับถ้ามีจำนวนก็เดี๋ยวเราคุยราคากันได้นะครับอันนี้ราคาเราแบบว่าขาย2ปาก3ปากนะครับได้ปกตินะฮะก็ ชอบ คอเล็กนะครับคอกลางคอใหญ่นะครับก็จัดได้หมดนะคอ2นิ้วคอ2นิ้วครึ่งนะครับของเรามี ให้หมดนะมีบริการเก็บปลายทางนะครับเราสามารถปลายทางได้โอนได้แต่ต้องโทรมาสอบถามค่าขนส่งนะฮะแล้วก็ การเก็บเงินปลายทางก็ต้องมีการมัดจำสินค้านะครับการมัดจำค่าขนส่งนะชอบแบบไหนนะครับ21 24คอเล็กคอใหญ่นะครับตูดมีตั้งแต่200 300 400ยัน850วัตต์เลือกได้ทุกไซส์นะครับเราก็โทรเข้ามาสอบถามกันโอนได้ปลายทางได้หรือมารับเองได้ที่หน้าร้านนะครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวแบบโอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยสำหรับฮอนชุดนี้นะฮะฮอนชุดนี้เข้ามารอบนี้นะฮะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลยว่าจะชอบตูดเล็กตูดใหญ่ครับจุ๊บอินเตอร์สามารถจัดให้ได้ทุกระบบนะวันนี้ราเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับของ SA เราขายได้หมดครับแป้นนะครับ โลโก้ทุกอย่างเราขายหมดนะก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามาเบอร์ด้านล่างแล้วก็เบอร์โทรด้านบนนะครับชื่อร้านเฟสและด้านบนนะครับก็ตามนี้เลยคอเล็กคอใหญ่นะครับตูดเล็กตูดใหญ่จัดได้หมดดังได้ทุกสเต็ปนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้กับช่วงสงกรานต์นะครับเดินทางปลอดภัยกันทุกท่านนะเดินทางไปและกลับปลอดภัยนะครับแล้วก็ปลอดจากเชื้อโควิดนะครับหวังว่าไม่เอาไปแพร่เชื้อกันที่บ้านนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับดูแลสุขภาพร่างกายนะครับทำตามมาตรการของรัฐนะครับแต่รัฐไม่ค่อยทำตามมาตรการของเราเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราเอาตามที่เราสะดวกแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้กับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมกับฮอร์น SA นะครับมาสอบถามได้ปากแต่ดอกลำโพง SA ก็มีนะครับมีทุกอย่างนะครับก็วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่างใหญ่ครับ850เนี่ยครับท็อปสุดนะรุ่นที่ขายที่ดีที่สุดก็คือรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะครับ850 วัตต์นะฮะก็ไล่เรียงออกไปเลยนะครับชอบแบบไหนจัดได้แบบนั้นจัดให้ทุกสไตล์นะครับหรือใครจะมีงบที่ว่ามันจัดได้หลายปากก็ลองโทรมาครับสำหรับหนังภาพยนตร์นะเครื่องไฟกับสายเสียงที่ต้องการหลายๆปากนะครับอันนี้ย้ำว่าต้องการหลายๆปากเราก็จัดในราคาที่ ไปได้ให้กันนะครับวันนี้เราเป็นเรื่องนะครับสวัสดีครับ